กินเบิดบ้านสร้างอันนี้ติเบิดบ้านว่าเลย
ครับ ครับ เลี้ยง ให้บ้านว่าเมิดบ้านเหรอครับอันนี้
บัดนี้มีจักหมู่บ้านว่า
สี่หมู่ครับ
สี่หมู่ละ
ครับ
เป็นตำบลว่าแล้วเนาะ
ครับ
กินตั้งแต่ยังน้อยจนฮอด จนอายุ
กินเดี๋ยวที่เข้า50แล้วครับอายุก็ยัง
สิเข้า50แล้วติ
ครับผมสร้างนี่ครับ
กินอยู่นี่แหละสร้างอันนี้ฮะ
ก็สร้างนี่แหละครับพ่อแม่พามาตักย่ำพอดี
บัดนี้กินเบิดบ้านแล้วบ่อันนี้
อ๋อนี่แท่งน้ำของ
โอ้
พ่อเพิ่นครับเพิ่นลงมาเฮ็ดใหม่ครับเพิ่นย้ายมาอยู่นี่แต่ก่อนสร้างมันนี่เป็นไร่นาธรรมดาครับมันเป็นสร้างหน้ากลางนี่ครับ
บ่ บ่ โอ้ ค่ะ
ครับนี่มันเป็นไร่นาครับ
โอ้
อ้อม
ค่ะ
มันเป็นทางเข้ามานี่มันซัดเข้ามาหาสร้างนี่นะครับ
อืม
ที่บ่เป็นสุกล้อแล้วสมัยก่อนนะ
เอามาเอานี่แหละไปกินดิ
ครับผมกระติก5ลิตรเฮานะกระติกเพิ่นขายเนาะครับกระติกอัน 5ลิตรหรือ10ลิตรนะหั่น
ค่ะ โอ้
ฟองใส่ก็มีขั้นบุญถ้าก็มาตักอันนี้ไปถ่ายใส่ไห้ไว้ให้นะครับ
ค่ะ กินอันนี้แหละติ
ก่อนที่ ครับผมกินนี่อาบนี่ใส่นี่ครับผมกินนี่ใส่นี่อาบใส่อยู่นี่หมดแล้วครับนี่ก็สร้างนี่รอเลี้ยงชีวิตครับ
กินแต่น้อยจนใหญ่พอเลย อาบไซอยู่นี่ หล่อเลี้ยงชีวิต
ครับ
จนฮอด
จนรุ่นพ่อรุ่นแม่ครับรุ่นตายไปนำก็มีครับรุ่น
รุ่นพ่อรุ่นแม่ เพิ่นว่าได้ 200บ่200ปีบ่
80 90 ก็มี ก็ประมาณนี้แหละว่าครับผมก็บ่ทันครับผมบ่ทันสร้างนี่ครับเปิดมาผมเห็นสร้างนี่เลยครับ
เห็นเลย
ครับ
ว่าผู้ใดมาขุดก็บ่จัก
บ่จักครับบ่รู้จักครับที่ว่าขุดนี่โดยประวัตินี่บ่จักว่าไผเป็นคน
บ่เห็น
สร้างแซงเนาะ
มาขุดครับ
สร้างแซงค่ะ
แซงไหมแซงไหม
แซงไม้จังวะ
ครับมันนี่เป็นแต่ก่อนมันนี่เป็นไม้นะครับ
เป็นแซงไม้เนาะ
ครับขึ้นมาขุดลงไปทางพื้นมันนี่เป็น
อันคนเก่าเพิ่นสิรู้จักว่ามันเป็นแซงไม้อะนะ
ดินครับ ครับคนเก่าเจ้าได้รู้จักแต่ผม
คนเก่ามาเห็นสิรู้เลยว่าเป็นแซงไม้เนาะ
โอ้แล้วอยู่บ้านเพิ่นก็มีแซงไหม
นี่บ่รู้จักนะครับ
แซงไม้นะ โอ้
สร้างนี่ครับบ่มีแห้งครับสร้างอันนี้พอดีตักแล้วก็ออกบ่อคือเก่า
สร้างแซงสร้างแซงมันเป็นแซงไม้เนาะนี่
นี่น่าจะอันนั้นคือเก่าครับบ่แห้งตักนี่น่าจะ
ตั้งแต่ใดก็บ่แห้งแม่นบ่
ขับออกบ่อคือเก่าครับ
ออกบ่คือเก่า สร้างแซงแซงไม้
เห็นบ่
สร้างแซงพุ่นล่ะ
นี่มันนำมาจากแดงนั่น เมื่อวาน
ฝนตกบ่
ตก
ฝนตกก็เลยอัน ใสบ่ใสบ่ หรือว่าจั่งใด
เขาเจ้าฟัน
คะ
ว่าดิฉัน
เป็นหยัง
เป็นเพราะสร้างมันเป็นเมน
โอ้เพิ่นขอสร้าง
เบื่อแล้ว
เพื่อนนั่นนี่แหละ
เพิ่นขอสร้าง
บ่แม่นไทบ้านเด้แต่ว่า
ครับเพิ่นเคาะ
โอ้
ซุ่มที่อยู่นั่น
เอง
เพิ่นเคาะอยู่ในนี้ฮะ
น่ะพระ ที่ว่าเพิ่น
ฝันว่าเพิ่นเคาะอยู่ในนี้
เพิ่นเคาะเพิ่นเอง
พากันเฮ็ด
เพิ่นพากันเฮ็ดเองก็เลยขุ่นบ่แต่ก่อนใสบ่
ผมก็ว่าสันนิษฐานว่า
สันนิษฐานติ
แต่ความฝันเขาว่าแนวนั้น
ความฝันว่าขอสร้าง
เป็นเมียน
เพิ่นพากันเพิ่นโอ้เพิ่นเหม็น พากันขอสร้าง
หายใจบ่
หายใจบ่ออก ก็เลยขุ่นแน่ขอสร้างว่าติ
เพิ่นว่าเพาะแล้วเด้อ
โอ้ ขอแล้วเด้อว่าติ โอ้ เนาะเพิ่นขอสร้างว่าซั่น มันเหม็นขอสร้าง
เตรียมมันแบบนี้ครับเตรียม
ฟันบ่ดีก็บ่ลง